แม้จะเป็นรุ่นกลางแต่ Samsung Galaxy A57 5G ก็มาพร้อมความสามารถที่น่าทึ่ง การเปิดตัวรุ่นใหม่นี้จาก Samsung ทำเอาแฟนๆ ของแบรนด์ชื่อดังนี้ต้องตั้งตารอคอยอย่างไม่รอแล้ว แต่ทำไมเราถึงต้องสนใจกันขนาดนี้ ความเร็วในการชาร์จไฟที่น่าตื่นเต้น ข้อมูลจากเว็บไซต์ 34 ทำให้เราได้รู้ว่า Galaxy A57 5G จะมาพร้อมความสามารถในการชาร์จไฟเร็วถึง 45W จำไว้ว่ามันคือความเร็วที่สูงกว่าสมาร์ทโฟนเรือธง Galaxy S26 และ S26 ที่จะเปิดตัวในปี 2026 อย่างมาก แต่ทำไมถึงมีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ ชิปเซ็ตและประสิทธิภาพ การใช้ชิปเซ็ต Exynos 1680 ที่พัฒนาต่อจาก Exynos 1580 นั้น เป็นสิ่งที่น่าสนใจมันช่วยให้ Galaxy A57 5G มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นกลางอื่น ๆ ในปีที่ผ่านมา ด้วยการใช้ CPU Cortex A720 และ Cortex A520 ที่มีความเร็วต่างๆ ทำให้สามารถประมวลผลงานทั้งงานที่ต้องการความเร็วและงานที่ต้องการประหยัดพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Galaxy AI ที่น่าสนใจ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้ Galaxy A57 5G มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นคือ Galaxy AI ซึ่งทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวตามพฤติกรรมของผู้ใช้งานทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้ Galaxy A57 5G จะมีความสามารถในการชาร์จไฟที่รวดเร็ว และฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็ยังมีราคาที่อาจจะเหมาะสมกว่าสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป เมื่อเทียบกับรุ่นเรือธง Galaxy S26 ที่มีราคาเริ่มต้นสูงกว่าอย่างไรก็ตาม การเปรียบเทียบระหว่างรุ่นกลางและรุ่นเรือธงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทำไมเราจึงต้องเลือกซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นไหน คุณจะเลือกรุ่นกลางที่มีความสามารถสูงแต่ราคาเหมาะสม หรือจะเลือกรุ่นเรือธงที่มีสเปคที่ทรงพลังและราคาแพงกว่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับ